สวัสดีครับ ผมชาญนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาฝึกซ้อมโดรนนะครับผมก็วันนี้เป็นวันซ้อมวันที่ แปด แล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มบินโดรนลำประกอบครั้งแรกนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มาซ้อมที่สนามฟุตบอลนะฮะตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงครึ่งวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผมซ้อมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกำลังซ้อมและเป็นมือใหม่เหมือนผมนะครับ ก็ซ้อมกันตามไปกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันครับ โอเค เสาตัวนี้สายครบนะครับ สี่เสาเปิดนะครับ โอเค เปิดเรียบร้อย goggle ทำงานนะครับ ต่อมา รีโมทนะครับ เช็คปุ่มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิด
Welcome to Tango two.
โหมดอยู่ในตำแหน่ง
Flight mode land. Flight mode acro.
disarm นะครับ โอเค ต่อมาผมจะมาเช็คลำนะครับ โอเค ใบปกติไม่มีบิ่นไม่มีเอ่อแตกนะครับ โอเค ข้างหลังน็อต อืม โอเค น็อตไม่มีหลวมนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมมาเช็คตัวใบพัดนิดนึงโอเค อ่ะ แน่นทุกตัวแล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมจะมาใส่แบตเตอรี่ อ่ะ ผมใส่นี่ก่อนแล้วกันโอเค แน่นแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทายากันยุง สักนิดหนึ่ง โอเค ไป ไปลุยนะครับ นั่นพร้อม รีโมท พร้อมนะครับ โอเค อาร์มลำ โอเค เปิด Air Mode โอเค ผมเริ่มบินแล้วนะครับ อ่าเราจะขับวนกันเป็นแบบนี้นะครับ Split S ซ้ายและ Split S ขวา อ่าคราวนี้จะ Split S ขวานะครับ โอเค ไป ชื่อ โอ้เกือบเดินโดนพื้นเกือบโดนพื้นโอเคไม่เป็นไร วันนี้ผมก็จบการซ้อมแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เป็นมือใหม่เหมือนผมนะ ก็อย่าลืมติดตามผมไปด้วยนะครับเผื่อเราจะมาแชร์ความรู้กัน ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ